สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้มาเข้าครัวอีกแล้วนะคะ ตามตามเดิมนะคะ <laughs> มาเข้าครัวกับเดือนปลูกผักทำอาหารเด้อจ้าช่องช่องนี้เป็นช่องเอ่อใหญ่ของเดือนเนาะช่องนี้เดือนก็เก็บเหรียญแล้ว กะมาอ่าไทยเอ่อทำเฮ็ดอ่าเมนูอาหารประจำวันนะคะ มื้อนี้เอ่อเดือนอยากกินนะคะอั่นผัดผัดซีอิ๊วนะผัดซีอิ๊วใส่อันนี้นะคะใส่ผักนี่นะคะ เพราะว่ามีผักหลายเนาะ ลูกค้าให้มาก็เลยแบบเออเฮ็ดกินแหน่อันเดียวอันเพิ่นเพิ่นให้มาสองมื้อแล้วนะเริ่ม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 เหี่ยวๆแหน่แล้วขนาดเพิ่นบอกเออหัวแตะตัดมาเลยนี่ว่าซั่น <laughs> อ่าผักเพิ่นปลูกปลอดสารนะคะ อันเอามาบักหอยยังเกาะอยู่เนาะบักหอย อ่าเดือนจะมาเฮ็ดผัดซีอิ๊วอันทะเลนะคะผัดซีอิ๊วอันอันใส่ปลาหมึกนะคะใส่ปลาหมึกกับกุ้งเนาะ อันนั้นเป็นเส้นเขาเอิ้นเส้นอิหยังเส้นคล้ายๆเส้นก๋วยจั๊บแต่ว่าเดือนจะมาใส่แทนเส้นใหญ่เดือนก็ต้มน้ำร้อนแล้วเดือนจะลวกนะคะลวกเส้น กะรับชมเพลินๆนำกันเด้อจ้าพ่อเดือนได้มีงานส่งเนาะ กะ สูตรก็จะบ่อันตามตัวตาม <laughs> ตามหลักเกณฑ์นะคะเพราะว่าอันอันใดที่เราแสวงเครื่องได้หาได้อยู่นี่เราก็เอาใส่ไปนะคะแล้วก็ปรุงรสตามใจชอบนะคะ บ่ได้มาเป๊ะๆเป๊ะๆนะคะเราก็ปรุงรสเอ่อตามตามปากเรามักอะนะคะ โอเคจ้ารับชมเพลินๆนำกันเด้อจ้า รับชมเพลินๆนะคะ มื้อนี้เดือนอัดคลิปก็เป็นวันวันพุธนะคะ วันพุธเอ่อยี่สิบแปดนะเอ่อวันพุธยี่สิบแปดอันมกราถ้าเดือนจำมื้อผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ เดือนก็ตั้งน้ำเดือนจะลวกเส้นนะคะ ลวกเส้นไว้ก่อนเนาะลวกเส้นไว้ก่อน เดือนก็ตั้งน้ำใส่น้ำมันหน่อยนึงนะคะแล้วใส่เกลือนะคะ บ่ได้มาสอนเด้อจ้ะ <laughs> เดือนลองสิใส่เส้นนี้เบิ่งนะคะครั้งแรกนะที่เดือนจะใส่เส้นนี้มามาเฮ็ดแทนเส้นใหญ่เนาะเดือนก็จะลวกอันแล้วก็แช่น้ำมันไว้ก่อนนะคะ มือใหม่เดือนก็ล้างเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะล้างเรียบร้อยแล้ว เฮาเฮ็ดแนวกินนะคะเฮาก็ล้าง นี่นะคะ เดือนก็จะเอาออกเลยนะคะออกจากน้ำร้อนเลยนะแล้วเดี๋ยวไปอั่นไอ้เทน้ำรินน้ำทิ้งนะคะ นี่นะคะเดือนก็ไปรินน้ำออกแล้วนะคะ เดือนก็สิใส่น้ำกระเทียมเจียวนะคะน้ำกระเทียมเจียวไว้ เพราะว่ามันคันว่าน้ำเพิ่นสิติดกันนะคะเดือนก็สิใส่หลายเติบจักหน่อยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวก็ได้เอาไปผัดนะคะ ไปผัดอันอัน เอ่อเดี๋ยวใส่ซีอิ๊วดำไปพร้อมเลยนะคะ ใส่ซีอิ๊วดำคลุกไว้คลุกไว้เลยนะคะเดี๋ยวเดือนจะค่อยไปผัดใส่กระทะให้เพิ่นหอมๆอีกรอบนึงนะคะ รับชมเพลินๆเด้อจ้าบ่ได้มาสอนเด้อ นี่นะคะซีอิ๊วดำเราก็ใส่ไว้ไว้เลยนะคะ มักดำมักดำหลายก็ใส่ดำหลายนะ <laughs> มักดำน้อยก็ใส่ดำน้อยก็ใส่น้อยนะคะซีอิ๊วดำ เดี๋ยวเดี๋ยวลองคนเบิ่งนะคะเฮาเฮาบ่มีสูตรตายตัวเฮาก็ลองคนเบิ่ง ได้จนได้สีที่เฮา มักนะคะ เดือนก็จะใส่จักหน่อยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวไปผัดอันเพิ่นก็จะเซาดำก็จะดำอยากได้ดำแห้งกว่านี้เนาะ โอเคค่ะ ซีอิ๊วดำมันนี่อันหอมหอมหอม เดือนสั่งมาจากมิลานนะคะอยู่อยู่ร้านเอเชียอยู่บ้านเดือนนี่อันอยู่แถวบ้านเดือนนี่บ่มีขาย สั่งมาจากมิลานนะคะ นี่นะคะ อันตอนที่ลวกนะเพิ่นพันกันนะคะอันอันก็จะมีส่วนขาวๆแน่เดี๋ยวเดือนค่อยๆแกะออกจักหน่อยนะคะ เดี๋ยวส่วนตอนนี้เราก็จะสต็อปไว้ก่อนเนาะนี่กับประมาณนี้นะคะ ในระหว่างนี้เดือนก็ อ่าล้างผักนะคะล้างผักแช่น้ำส้มอันตอนนี้แช่น้ำล้างน้ำธรรมดาแล้วนะคะ แช่น้ำส้ม แล้วก็ นี่นะคะล้างล้างออกหลายน้ำแล้วอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะเทออกนะคะจะใส่ตะแกรงพักผักไว้เนาะ เดือนจะลวกผักไว้ก่อนนะคะลวกผักอันพ่อให้เพิ่น อ่าอิหยังก็ให้เพิ่นอ่าบ่ได้สุกคักนะคะลวกไว้ แล้วก็นอกน้ำเย็นไว้นะคะเวลาเราทำกับข้าวมันจังรวดเร็วทันใจนะคะ เดี๋ยวจะมาหั่นปลาหมึกนะคะหั่นปลาหมึกอันเส้นเส้นก็ได้ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเดือนจะเอาไปผัดอันในกระทะอันตั้งกระทะร้อนๆในเพื่อนได้ไปดาดกระทะเนาะเขาเอิ้นเนาะ จะได้เอาไปดาดกระทะอยู่นะคะ เดี๋ยวเดือนเทผักออกก่อนเนาะเดี๋ยวจะตั้งตั้งน้ำร้อนจะลวกนะคะเดือนก็ ใส่ใส่แครอทน้ำนะคะใส่แครอทอันให้เพื่อนเป็นสีสันเนาะ นี่นะคะ อันนี้อันหอมเดือนมากกินนะคะเดือนก็จะใส่ อันสุดท้ายพุ่นละ ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ รับชมเพลินๆเด้อจ้ะ เดี๋ยวเดือนเอาอันนี้ออกอันใส่ตะแกรงไว้ เดือนมีอันใส่ตะแกรงอันนี้นะคะ เดี๋ยวจะ ตั้งน้ำ ตั้งน้ำเอาไว้ลวก ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่มารับชม ให้กำลังใจนะคะ ในระหว่างรอน้ำน้ำร้อนเดือนจะลวกอัน ผักไว้นะคะ เดือนก็จะมาหั่นปลาหมึกไว้ กุ้งนี่ก็บ่ต้องหั่นนะคะพอพอแล้วนะ อันนี้เป็นของแช่แข็งนะคะ เดือนก็เลยต้องลวกลวกคือกันนะคะ หั่นแล้วเดือนจั่งจะลวกเนาะ ผัดซีอิ้วทะเลนะคะ ผัดซีอิ๊วปลาหมึกอันใส่กุ้งนะคะก็บ่มีอย่างอื่นดอก <laughs> เอิ้นเอิ้นไว้เท่ๆติ เอ้า ตาปลาหมึกติเนี่ย ก็จะหั่นไอ้พอคำนะคะ แต่ก็มักใหญ่ๆเติบนะ บั้งพอลวกๆนะคะเดือนนั้นบั้งให้เพิ่นอันให้เพิ่นมีลวดลายอัน จั่งเข้าพริกเข้าเกลือดีเนาะ พอมีลวดลายนะ เดี๋ยวนะคะเดือนขอหั่นก่อนเพราะว่ากะสิยาวโพด เดือนก็จะเตรียมลวกผักนะคะ ก็ใส่เกลือไปหน่อยนึงนะคะใส่เกลือแล้วก็ใส่อันน้ำมันไปหน่อยนึงนะคะ ก็ลวกลงไปเลยนะคะ เอ่อบ่ได้ใส่หมดเด้อค่ะเดือนลวกไว้หมดเอ่อหลายๆเพราะว่าเดือนเอ่อจะเฮ็ดผัดผักเฮ็ดอิหยังนะคะ อัน จะเฮ็ดผัดผักอยู่นะคะ บ่ได้มาสอนเด้อจ้ะแต่ว่าผู้ใดอยากเฮ็ดเอ่อนำแบบวิธีแบบนี้ก็ได้นะคะคือเราอั่นลวกผักเนาะแล้วก็นอกน้ำเย็นไว้อั่นเวลาเราทำกับข้าวเราจั่งบ่ได้ เสียเวลาโดนนะคะ เดือนเตรียมของไว้ก่อนอั่นทุกอย่างพร้อมแล้วเดือนจั่งจะผัดนะคะ ก็เพราะบรอกโคลีนี่เอ่อบรอกโคลีนี่เดือนใช้สองเอ่อสองอย่างสองพันอันพันหนึ่งอัน ก็แบบธรรมดาแล้วก็แบบเป็นดอกเป็นเกลียวเป็นจั่งซี้นะคะ นี่นะคะลูกค้าให้มา ใส่แครอทนำเป็นสีสันนะคะ อันเห็นเห็นเป็นแบบนี้เอ็นก้านเพิ่นนะคะก้านเอ่อเอ่อบรอกโคลีนะคะนี่ เดือนก็จะพอส่ำนี้นะคะ เดือนจะเอาไป อั่น อ่า น็อกน้ำเย็นไว้นะคะ นี่นะคะ น็อกน้ำเย็นไว้ เพิ่นจั่งสิสีสวยนะ สีสวยสดคือเก่า อ่า สุกก็ประมาณบ่ได้สุกร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ สุกกัน อั่น หกสิบ หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ นี่ แต่ว่าผู้ใดที่กิน อ่า ผักกรอบๆก็สิ สิสุกกว่านี้หน่อยนึงก็พอกินแล้วนะคะ กรอบๆนะคะ เดือนพอก่อน เดือนพอเดือนเดี๋ยวจะได้เอาไปผัดในกระทะอัน เวลาเราอั่นผัดซีอิ๊วอีกนะคะ เดี๋ยวเอาส่ำนี้เราไปน็อกน้ำเย็นก่อน ส่วนอันนี้เดือนมา มาลวกกุ้ง เอ่อ มาลวกกุ้งกับปลาหมึกนะคะ เดือนก็จะเอาปลาหมึกลงไปก่อนนะ เพราะว่าอันเพิ่นเป็น เป็น เอ่อ ของแช่แข็งนะคะ น้ำ น้ำก็จะออกหลายนะคะ เดือนก็เลยต้องลวกก่อน เพราะว่าเวลาเราไปทำอาหาร เอ่อ น้ำเพิ่นยังบ่ได้ออกมาเจิงนะคะ นี่นะคะ อยู่นี่ก็บ่ค่อยได้ซื้อของสดมาไว้นะคะ โดนๆเดือนจั่งค่อยสิได้ซื้ออันของสดมาไว้ นอกนั้นก็ซื้อของแช่แข็งมาอันใส่ในตู้เย็นไว้เนาะ นี่นะคะ ตอนใหญ่ตอนน้อยก็แล้วแต่ผู้มักนะคะ เดือนก็เฮ็ดตอนใหญ่เติบนะคะ แล้วก็จะใส่กุ้งลงไปเลยนะคะ ใส่กุ้งลงไปลวกนำนะคะ น้ำเจิงเลยค่ะ <laughs> โอเค นี่นะคะ เดือนปิด ปิดเตาเรียบร้อยนะคะ แค่ลวกให้เพิ่น อ่า น้ำแข็งที่ว่าแช่อยู่ใน เอ่อ เนื้อกุ้งเนื้อปลาหมึกให้เพิ่นละลายออกมาแค่นั้นนะคะ ส่ำนี้พอแล้วนะคะ เดี๋ยวเดือนก็จะไป ไปกรองเอาน้ำทิ้งนะคะ นี่ นี่นะคะ เดือนก็ลวก ลวกกุ้งกับปลาหมึกเรียบร้อยแล้วนะคะ ลวกผักไว้นะ แล้วก็ผักเข้าก็เรียบร้อยแล้วนะคะ สิใช้เวลาผัดบ่โดนเลยนะคะ เอ่อ เวลาบางเที่ยเขาเจ้าร้านอาหารที่เขาเจ้าเฮ็ดหลายๆ อัน อันลูกค้าเขาเจ้าหลายๆแล้วเขาสิน็อกไว้หมดเลยนะคะ เพราะว่ามันถึง เอ่อ รวดเร็วทันใจนะคะ เส้น เส้นก็ผัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเดือน อัน นี่นะคะจะสับกระเทียมนะคะ สับกระเทียม เดือนจะผัดหลายเติบนะคะ เพราะว่าอันใดที่บ่เผ็ดน่ะ สามีเดือนเพิ่นซิมให้อยู่นะคะ แต่ว่าเด็กๆสิบ่ซิมดอก แต่ว่าแฟนเดือนสิซิมนำอยู่นะ เดือนก็เลย เอ่อ ผัดหลายเติบเลยนะคะ ใส่ไข่ไปเลยห้าฟองนะคะ เดี๋ยวขอไปสับกระเทียมก่อนนะจ๊ะ รับชมเพลินๆเด้อจ้า พอได้มีงานส่ง โอเคเดี๋ยวก็ใส่น้ำมันอุ้ยใส่น้ำมันมะกอกนะคะใส่น้ำมันมะกอกไปหน่อยนึงนะคะ ก็จะเจียวกระเทียมนะคะ ผัดกระเทียมให้หอมก่อนนะคะ กระเทียมสับ ว่ามันว่ามันเจียวนะผัด <laughs> เว้าก็เว้าผิดนะคะขอโทษขออภัย เจียวกระเทียมก่อน กระเทียมหอมเราก็ใส่ไข่ลงไปเลยนะคะ ใส่ไข่ลงไปเลย ให้ไข่เซตตัวแป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะไข่ประมาณเซตตัวประมาณเท่านี้แล้วนะคะเดือนก็จะใส่ไอ้ กุ้งปลาหมึกที่ว่าเดือนสะเด็ดน้ำไว้ใส่เลยนะคะ เดี๋ยวปรุงรสเลยนะคะตามใจชอบนะเดือนปรุงรสอัน อันนี้เป็นรสดีนะคะรสดีนะคะใส่ประมาณนึงนะคะ น้ำมันหอยนะคะ ซีอิ๊วขาวหน่อยนึงนะคะ โอเค แล้วก็ เดี๋ยวนะคะผัดแป๊บนึงนะคะ เพราะว่า กุ้งปลาหมึกเขาก็ลวกแล้วนะคะ ก็บ่ต้องผัดอีหยังมากมายนะคะ นี่นะคะ เดือนก็ใส่เส้นลงไปเลยนะคะ ไฟแห้งๆแต่ว่าเตาเดือนก็เตานี่หัวหัวบ่ใหญ่ปานใดนะคะเดือนก็ลืมเปลี่ยนเตานะคะบ่เป็นหยังนะคะ มีเตาหนึ่งแห้งกว่านี้นะคะ นี่คือผัดซีอิ้วทะเลนะคะผัดซีอิ๊วปลาหมึกกุ้งนะคะ นี่นะคะผู้ใดบ่อันใส่ผงนัวกับอันอันผงชูรสก็บ่ต้องใส่นะคะผู้ใดบ่กินแต่ว่าเดือนสิใส่หน่อยนึงนะคะ นี่นะคะใส่ประมาณช้อนชาหน่อยนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเดือนเอ่อเอาผักใส่นะคะเอาผักใส่ ผักนี่ก็กะเอานะคะเพราะว่าเดือนบ่ได้เดือนจะบ่ได้ใส่หมดนะคะเดือนกะเอานะคะ นี่นะคะผักเฮาก็ลวกไว้แล้วนะคะ รับชมเพลินๆเด้อจ้าพอได้มีงาน <laughs> ตอนลวกผักนะเดือนใส่เกลือลงไปน้ำนะคะเดือนก็เลยบ่ทันได้ปรุงหลายนะคะตอนนี้เดือนข้นแล้วเดือนจะซิมรสนะคะ เดี๋ยวนะคะขอผัดต่ออีกสองนาทีนะคะ เดือนซิมแล้วเดือนจะใส่น้ำมันหอยอีกหน่อยนึงนะคะ ซีอิ๊วขาวหน่อยนึงนะคะ ยังจืดอยู่เนาะ นี่นะคะเดี๋ยวจะคนให้เข้ากันนะคะเดี๋ยวก็ปิดท้ายด้วยน้ำตาลแล้วก็พริกไทยนะคะเดี๋ยวนะ ต้องคนให้อันนี้เข้ากันก่อนนะคะที่เดือนใส่ไปนะเนาะ ผักกับพอดีนะคะกรุบกรุบกรอบกรอบพอดีนะคะ เราไอ้ เฮาถึงเฮาปิดกระทะแล้วไอ้ความร้อนเพิ่นก็ยังหลงเหลืออยู่นะคะ นี่นะคะเราเดือนก็จะใส่ พริกไทยนะคะพริกไทย เดือนซิมรสพอพอดีแล้วนะคะแต่ว่าขาดน้ำตาลเดือนจะใส่น้ำตาลนะคะ เอ่อผู้ใดอยากใส่พริกป่นตอนนี้ก็ใส่ได้นะคะแต่ว่าเดือนจะผัดแบบจืดๆไว้เนาะเดือนก็ไปเติมเอาพริกป่นในจานนะคะเพราะว่า เอ่อ ไอ้ฝามีเดือนอันเพิ่นบ่กินเผ็ดเนาะเดือนใส่น้ำตาลนี่น้ำตาลนะคะบ่แม่นผงนัวเด้อน้ำตาลเดือนใส่อัน เอ่อใส่ไว้อันสองช้อนชานะคะ ช้อนชาน้อยๆนะคะ แล้วเราเติมเติมเอาในจานเอานะคะ พวกเอ่อน้ำส้มพวกอิหยังแล้วแล้วแต่เราอยากเติมนะคะ แต่ว่าสามีเพิ่นกินรสชาติแบบ แบบออกเอ่อแบบธรรมให้พยายามอิงธรรมชาติที่สุดเนาะน้ำส้มอิหยังก็บ่กินพริกป่นก็บ่กินนะคะเดือนก็เลยบ่ใส่นะคะใส่ส่ำนี้นะคะแซ่บแล้วนะคะส่ำนี้ก็อร่อยแล้วนะคะ ผัดซีอิ๊วนะคะ ผัดซีอิ้วทะเลนะคะ นี่ เดือนก็จะปิดไฟแล้วนะคะ ปิดอันปิดแก๊สเลยเพราะว่าอ่าเพิ่นก็ยังความร้อนก็ยังอันนั้นอีกอยู่ อันนี้คันผู้ใดบ่มักบ่ต้องใส่เด้อจ้ะไอ้ต้นหอมอันเดือนมักความหวานของต้นหอมน้อยนึงนะคะเดือนใส่บ่หลายใส่น้อยเดียว ให้เพิ่นได้ความหอม แล้วแต่ผู้มักคือว่าล่ะ แล้วแต่ผู้ถูกปากนะพอแล้วนะเดือนใส่ตอนเดือนปิดไฟนะนี่ปิดไฟแล้วเพิ่นก็ยังร้อนอยู่นะกระทะก็ยังร้อนอยู่ นี่นะคะ เส้นนี่เอ่อเอ่ออยู่ต่างประเทศก็ใส่แทนเส้นใหญ่นะคะ ใส่แทนเส้นใหญ่นะคะแสวงเครื่องเอาเนาะเฮาอ่อนหาแบบอิหยังก็หาแบบอ่าสมบูรณ์แบบบ่ได้ <laughs> โอ้ยเดือนก็ขอบคุณมากมายเด้อจ้ะมามารับชมนำกันเด้อเบิ่งผักเพิกกะส่ำนี้นะคะ นี่ เป็นตาแซ่บบ่จ้า นี่เนาะเสร็จแล้วนะจ๊ะ ผัดซีอิ๊วนะคะ ผัดซีอิ๊วนะคะ อยู่ต่างประเทศนะคะ ผัดซีอิ๊วแสวงเครื่อง <laughs> แต่อร่อยนะคะ อร่อยอร่อยนะคะเฮ็ดอันเดือนเฮ็ดนะให้เอ่อไปงานปาร์ตี้เดือนเฮ็ดเอ่อหลายหลายรอบนะคะเฮ็ดแบบนี้นะคะ คนก็มักกินอยู่นะ เพิ่นก็มักกินอยู่ เดือนขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านเด้อจ้ะฝากกด love กดไลค์ไอ้กด Subscribe ให้นำเนี่ยค่ะซับตะไคร้ให้นำเนี่ย <laughs> แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า ว่าเดือนจะมาเฮ็ดเมนูอหย่างเนาะจ้าเดือนก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า